สวัสดีค่ะเด็กๆประถมศึกษาปีที่ 1 วันนี้มาเจอกับครูยานะคะกับวิชาพุทธศาสนาหรือว่าพุทธประวัติ วันนี้ครูยานำเรื่องราวเกี่ยวกับของพระพุทธเจ้า พระเยซูเจ้า แล้วก็ศาสนาอิสลามนะมีมูฮัมหมัดมาให้ดูด้วยมาให้ฟังกันด้วย แต่เป็นแค่เบื้องต้นเท่านั้น แต่จะเป็นอย่างไรนั้นต้องติดตามชมกันนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกับครูยานะคะ ในเรื่องของประวัติ พุทธประวัติ และประวัติของศาสดาในศาสนาต่างๆค่ะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เริ่มจากเรามาดูตัวชี้วัดกันก่อนนะคะ เด็กๆทุกคนต้องบอกได้นะคะว่า พุทธประวัติ หรือประวัติของศาสดาที่ตนนับถือได้พอสังเขปนั่นเอง ต่อไปเรามาดูแผนผังสาระการเรียนรู้ค่ะ นักเรียนจะต้องรู้ถึงประวัติความเป็นมาของพุทธประวัติ รวมถึงประวัติของศาสดาในศาสนาต่างๆได้นะคะ มาเริ่มเรียนกันเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา อันดับแรกครูยาขอพูดเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติก่อนนะคะว่าพุทธประวัตินั่นคืออะไร เดี๋ยวครูยาบอกคำศัพท์สั้นๆไว้ก่อนเนาะว่า ประสูติคือการเกิด ประสูติคือการเกิด ปรินิพพานคือเสียชีวิต ปรินิพพานคือเสียชีวิต พรรษาคืออายุ พรรษาคืออายุ ผนวกคือบวช ผนวกคือบวช บิดาคือพ่อ มารดาคือแม่นะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันเลยนะคะ เราไปกันเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบนะคะ เพราะว่าเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติเนี่ยเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อน แต่เดี๋ยวครูยาจะมาสรุปสั้นๆ ง่ายๆ แล้วก็เข้าใจให้ฟังค่ะ ก่อนที่เราจะไปลงลึกในแต่ละเรื่องในแต่ละศาสนาในแต่ละศาสดานะคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ พุทธประวัติคือประวัติของพระพุทธเจ้า นับตั้งแต่ประสูติจนกระทั่งปรินิพพานก็คือตั้งแต่เกิดจนเสียชีวิตนะคะ การศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติ จะทำให้เกิดความเข้าใจเกี่ยวกับพระพุทธศาสนามากยิ่งขึ้นค่ะ เอ๊ะมันจะเกี่ยวอะไรนะ มันต้องเกี่ยวแน่นอนค่ะ เรามาเริ่มที่เหตุการณ์นี้เลยค่ะ เหตุการณ์ของการประสูติหรือว่าการเกิดของพระพุทธเจ้าเนาะ พระพุทธเจ้านามเดิมว่าสิทธัตถะ พระพุทธเจ้านามเดิมว่าสิทธัตถะ หรือเรียกง่ายๆว่าพระโอรสนั่นเองหรือเจ้าชายสิทธัตถะค่ะ พระพุทธเจ้านามเดิมว่าสิทธัตถะ ทรงเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าสุโธทนะ ทรงเป็นพระโอรสของพระเจ้าสุทโธทนะ ก็คือพ่อของพระพุทธเจ้านั่นเอง พ่อของเจ้าชายสิทธัตถะชื่อพระเจ้าสุทโธทนะนะคะ และ พระนางสิริมหามายา และพระนางสิริมหามายาคือมารดาหรือแม่ของพระพุทธเจ้านะคะ พระนางสิริมหามายาเนี่ยคือพระมารดาของพระพุทธเจ้านะคะ โดยทั้งสามพระองค์เนี่ยอาศัยอยู่ที่ กรุงกบิลพัส โดยอยู่ในที่กรุงกบิลพัสก็คือชื่อเมืองนะคะ กรุงกบิลพัสเนี่ยคือชื่อเมืองที่พระพุทธเจ้า พ่อแม่ลูกอาศัยอยู่ด้วยกันนั่นเอง มาฟังกันต่อค่ะ เจ้าชายสิทธัตถะประสูติขึ้นเมื่อวันที่นะคะ วันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ใต้ต้นสาละณรุมพินีวัน หลังจากที่พระองค์ประสูติได้ 7 วัน พระมารดาก็สวรรคตนะคะ ก็คือเสียชีวิตนั่นเองอย่างที่ครูยาบอกเนาะ สวรรคตเสียชีวิต ปรินิพพานก็เสียชีวิตนะคะ หลังจากที่พระพุทธเจ้าเนี่ยประสูติได้ 7 วัน พระมารดาก็ได้เสียชีวิตลงนะคะ เจ้าชายสิทธัตถะ ก็ไม่มีมารดาใช่ไหมคะ แต่คราวนี้พระเจ้าสุโธทนะเนี่ยซึ่งเป็นบิดาของพระพุทธเจ้าเนี่ย จึงได้ให้น้านะคะน้าของพระพุทธเจ้าที่ชื่อว่า พระนางประชาบดีโคตมีนะคะ เป็นผู้ดูแลพระองค์ โดยให้น้าที่มีนามว่า พระนางประชาบดีโคตมีนะคะ เป็นผู้ดูแลพระพุทธเจ้าสืบต่อมาจนถึงปัจจุบัน เมื่อพระองค์ท่านได้ศึกษาเล่าเรียนทุกเรื่องราว จนอายุครบ 16 พรรษาหรือว่า 16 ปีนะคะ จึงได้อภิเษกสมรส อภิเษกสมรสก็คือการแต่งงานกันนะคะ อภิเษกสมรสกับพระนางยโสธารามหรือนางพิมพานั่นเอง ได้แต่งงานกับ พระนางยโสธารานะคะ และได้มีพระโอรสหนึ่งพระองค์ก็คือพระราหูนะคะ พระโอรสคือบุตรชายนะคะ แต่คุยาขอย้อนไปนิดนึงก่อนที่พระพุทธเจ้าได้ประสูติเนี่ย แม่ของพระพุทธเจ้าซึ่งมีนามว่าพระนางสิริมหามายาเนี่ยได้ทรงฝันเนาะได้ทรงฝันว่ามีช้างรูปงามหนึ่งรูปเนาะตัวสีขาวเผือกอุ้ยสวยงามมาก ถือดอกบัวอยู่ที่ปลายงาเนาะปลายงวงของเขาเนี่ยแล้วก็หมุนรอบๆตัวของพระนางนะ แล้วก็มาจบอยู่ที่ท้องของพระนาง แล้วก็พระนางก็ได้เล่าเรื่องนี้ให้กับ พระเจ้าสุโธทนะฟัง พระเจ้าสุโธทนะจึงให้คนมาทำนายว่า จากที่พระนางสิริมหามายาเนี่ยได้ฝันเนี่ยมันหมายถึงอะไร เขาก็ได้ทำนายมาว่า พระนางจะตั้งครรภ์โดยจะตั้งครรภ์เป็นบุตรชาย ซึ่งบุตรชายที่จะเกิดมาเนี่ยเป็นผู้ยิ่งใหญ่ หากได้เป็นกษัตริย์เนี่ยจะเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ หากได้ออกผนวชหรือว่าได้บวชเป็นพระสงฆ์เนี่ยจะกลายเป็นผู้นำศาสนาที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยเรามาฟังกันต่อค่ะ หลังจากนั้นมันเกิดอะไรขึ้น เมื่อพระพุทธเจ้าได้ประสูตินะคะ ในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6โดยขณะนั้นเนี่ยแม่ของพระพุทธเจ้าหรือพระนางสิริมหามายาเนี่ยว่าจะเดินทางไปคลอดที่บ้านเนาะแต่ยังไม่ทันไปเลย ได้บังเกิดนะคะขออภัยค่ะ ได้ประสูติพระองค์ท่านที่รุมพินีวันที่ใต้ต้นสาละ โดยพระองค์ท่านเนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ยประสูติ และสามารถเดินได้7ก้าวบนดอกบัวค่ะ เหมือนภาพที่ครูยาให้ดูนี้นะคะ เดินได้7ก้าวบนดอกบัว ซึ่งเป็นอะไรที่แปลกประหลาดกับข้าราชบริพารณที่นั้นเป็นอย่างมาก โดยมีเทวดาโอ้โหมามากมายเลยทีเดียว เดี๋ยวเราค่อยมาลงลึกกันค่ะว่ามันเป็นอย่างไรค่ะ ต่อค่ะ มาต่อกันเลย ในวันที่ประสูตินะคะ เจ้าชายสิทธัตถะนี่ไง เดินบนดอกบัว7ดอกด้วยกัน พระนางสิริมหามายาฝั่งขี่ช้างอันสวยงามถือดอกบัวอยู่นะคะ ต่อจ้า แล้วก็พอพระพุทธเจ้าประสูติใช่ไหมอายุครบได้ 16 พรรษาหรือว่า 16 ปีหลังจากการแต่งงานแล้วใช่ไหมคะ หลังจากที่เสร็จสมรสพระพุทธเจ้าเนี่ย ก็มีอยู่วันหนึ่งเนาะพระพุทธเจ้าหรือเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยได้เสด็จออกไปนอกเมือง ทำให้พระองค์ท่านได้เห็นหรือว่าได้ทอดพระเนตรเห็นนะคะ คนแก่ คนเจ็บ คนตาย เกิดความสลดพระทัยหรือว่าเสียใจเป็นอย่างมาก และคิดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นทุกข์ ไม่มีใครที่สามารถหลีกเลี่ยงได้ เมื่อเห็นนักบวชรูปหนึ่ง ซึ่งมีกิริยาสงบเรียบร้อย ทรงเกิดความเลื่อมใสศรัทธา จึงทรงตัดสินพระทัยออกผนวก เพราะเนื่องจากว่าตอนที่พระองค์ท่านอยู่ในพระราชวังหรือว่าอยู่ในวังเนี่ย ทุกอย่างมีแต่ความสุขไปหมด พระองค์ท่านไม่เคยเห็นใครที่ต้องมานั่งร้องไห้เสียใจหรือว่าเห็นภาพ คนแก่ชราเดินไปเดินมาในพระราชวังไม่เคยเห็นเลย จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยพระองค์ได้เสด็จไปนอกเมืองเนาะก็เลยได้เห็นคนเจ็บไข้ได้ป่วยคนทุกข์ยากคนยากจน จนทำให้พระองค์นี้รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วมันคือสิ่งที่ทำให้เราเสียใจแล้วเราจะหาวิธีการดับทุกสิ่งนี้ได้อย่างไร จนพระองค์ท่านได้เห็น นักบวชรูปหนึ่งที่นั่งสมาธิอยู่ ซึ่งกิริยาท่าทางของเขาเนี่ยสงบ แล้วก็พระองค์ท่านจึงคิดแล้วก็ตัดสินใจว่าฉันจะต้องออกบวชละ ฉันจะไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นละ นอกจากหาหนทางแห่งการดับทุกข์ ที่พระองค์ตัดสินใจออกผนวก เนื่องจากว่าแสวงหา สิ่งที่จะมีหนทางใดบ้างที่สามารถดับทุกข์ให้พ้นจากสิ่งเหล่านี้ไปได้ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะว่าจะเป็นอย่างไร นี่ อันนี้คือภาพที่เจ้าชายสิทธัตถะนะคะ หรือว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยได้ออกตรวจเยี่ยมเมืองเนาะ ก็ได้เจอคนป่วย คนแก่ คนเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมากนะคะ จึงทำให้ เสียใจค่ะ มาต่อกันเลยค่ะ หลังจากนั้นไม่นานนะคะ เจ้าชายสิทธัตถะก็ได้ทรงคิดว่าจะทำอย่างไร และก็อย่างที่ครูยาบอกเราได้ตัดสินใจบวชเลยค่ะ ในคืนหนึ่ง ขณะที่ นางพิมพานะคะ ซึ่งเป็นภรรยาของเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยพระมเหสีเนี่ยได้นอนหลับอยู่กับพระโอรสซึ่งเป็นบุตรชายของพระองค์เนี่ย พระองค์ก็ได้แอบออกนอกค่ะ แอบออกข้างนอกเพื่อที่จะไปบวช แอบออกจาก พระนาง ยโสธารามและพระโอรสซึ่งเป็นที่รักของพระองค์นั่นแหละ พระองค์ตัดสินใจแล้วว่าพระองค์จะหาหนทางดับทุกข์ ซึ่งตามจริงพระองค์ก็ไม่อยากจะไปแต่ ด้วยความที่ต้องหาหนทางที่จะต้องให้มันดับทุกข์ให้ได้จะทำอย่างไรให้พ้นจากสิ่งที่เกิดแก่เจ็บตาย พระองค์ท่านจึงตัดสินใจออกผนวกนะคะ เจ้าชายสิทธัตถะจึงตัดสินพระทัยนะคะ จากพระนางยโสธารา พระโอรสซึ่งเป็นที่รักยิ่งเพื่อเสด็จออกผนวกเมื่อถึงใกล้ฝั่งแม่น้ำอโนมาจึงได้ทรงผนวก เมื่อถึงแม่น้ำอโนมานะคะ คือแม่น้ำที่พระองค์พระพุทธเจ้าเนี่ยได้ทรงตัดผมนะคะ เพื่อที่จะออกผนวกนั่นเอง เพื่อตัดทางโลกทุกอย่างด้วยการตัดผมของพระองค์นั่นเอง เรามาดูกันต่อค่ะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น หลังจากที่พระองค์ทรงผนวกแล้ว พระองค์ได้แสวงหาหนทางแห่งการดับทุกข์โดยการทรมานร่างกายของพระองค์เอง โดยการทรมานร่างกายของพระองค์เองทำให้ร่างกายของพระองค์เนี่ยซูบผอม แต่ไม่พบหนทางดับทุกข์แต่อย่างใดค่ะเด็กๆ จึงทรงเปลี่ยนวิธีจากการที่ทรมานร่างกายของตนเองมาเป็นการบำเพ็ญเพียรทางจิต เปลี่ยนจากการทรมานร่างกายของตัวเองนะคะ มาเป็นการบำเพ็ญเพียรทางจิต บำเพ็ญยังไงคะ บำเพ็ญโดยการนั่งสมาธิให้จิตใจสงบ เมื่อพระองค์มชนมายุครบ 35 พรรษา ในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 จึงได้ตรัสรู้ และเป็นสัมมาสัมพุทธเจ้าในคืนนั้นเลยค่ะ พระองค์ได้ตรัสรู้รู้ทุกอย่างแล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น จนพระองค์กลายเป็นสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ ในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 นะคะ ในวันขึ้น 15 เดือน 6 ซึ่งพระองค์ได้มีอายุครบ 35 ปีบริบูรณ์เลยค่ะ มาฟังกันต่อค่ะ เมื่อพระองค์ตรัสรู้ พระองค์ได้เสด็จไปที่หนึ่งนะคะ ที่แห่งนั้นเรียกว่า อิสิปตะนมฤคทายวัน เดี๋ยวครูยาบอกอีกครั้งหนึ่งนะคะเมื่อพระองค์ตรัสรู้พระองค์ได้เสด็จไปที่หนึ่งนะคะเรียกว่าอิสิปตะนม ฤคทายวันนะคะ เพื่อเป็นการแสดงธรรมครั้งแรกแก่ปัญจวัคคีย์เพื่อเป็นการแสดงธรรมครั้งแรกแก่ปัญจวัคคีย์โดยโกฏัญญะหนึ่งในปัญจวัคคีย์ได้ขออุปสมบทอุปสมบทนี่ก็คือหมายถึงการบวชนะคะอุปสมบทคือการบวชนะคะเป็นพระภิกษุในวันนี้จึงมีพระรัตนตรัยครบ3ประการคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ มีพระรัตนตรัยครบ3ดวงนะคะหรือว่า3ประการเรียกว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สถานที่ที่พระองค์ไปก็คือ ครูยาขออนุญาตทวนอีกครั้งนึงนะคะสถานที่พระองค์ไปแสดงธรรมครั้งแรกนะคะเรียกว่าอิสิปตะนมฤคทายวันนะคะเป็นสถานที่ที่พระองค์แสดงธรรมครั้งแรกซึ่งธรรมครั้งแรกที่พระองค์แสดงนี้ก็คือธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนะคะธรรมครั้งแรกที่พระพุทธเจ้าแสดงแก่ปัญจวัคคีย์หรือว่าผู้ที่มาฟังในครั้งแรกเนี่ยเรียกว่าธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนั่นเองค่ะเดี๋ยวเรามารู้กันนะคะว่ามันเป็นมาอย่างไรนะคะเดี๋ยวครูยาจะบอกในคาบต่อไปนะคะคราวนี้เรามาเรียนรู้แค่เบื้องต้นกันก่อนเนาะ มาค่ะ ต่อไปในเรื่องของการปรินิพพานก็คือการสิ้นพระชนม์ของพระพุทธเจ้านะคะพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้และปรินิพพานเมื่อพระองค์ท่านใช้ระยะเวลาในการเผยแพร่ศาสนาของพระองค์อายุ 45 ปีเลยค่ะใช้เวลาในการเผยแพร่ศาสนาถึงเป็นระยะเวลา 45 ปีมีพุทธศาสนิกชนเนี่ยเป็นจำนวนมากเลยพระองค์จึงเสด็จ ดับนะคะ เสด็จดับปรินิพพานก็คือเสียชีวิตนะคะอายุตอน 80 ปีหรือว่า 80 พรรษาใต้ต้นสาละนะคะใต้ต้นสาละเหมือนกันประสูติก็ประสูติใต้ต้นสาละเวลาปรินิพพานหรือว่าเสียชีวิตเนี่ยก็เสียชีวิตใต้ต้นสาละนะคะแต่คนละเมืองนะคะก็จะเป็นเมือง กุสินารานะคะเมืองกุสินารานะคะในวัน ขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 เช่นกันค่ะใต้ต้นสาระนะคะ ต่อค่ะเรามาดูประวัติความเป็นมาของประวัติศาสนาของศาสดาอิสลามกันบ้างค่ะว่าเป็นมาอย่างไรนะคะพร้อมแล้วไปกันเลยมาดูอันแรกนะคะ ที่ครูยาจะพูดให้ฟัง ในเรื่องของศาสนาอิสลามนะคะศาสนาอิสลาม มีศาสดานะคะ ชื่อว่านบีมูฮัมหมัด ศาสดาของศาสนาอิสลามนะคะ ชื่อว่านบีมูฮัมหมัดนะคะ หมายถึงผู้แทนของพระอัลเลาะห์ พระอัลเลาะห์คือพระเจ้าของศาสนาอิสลามนะคะ แต่ศาสดาของศาสนาอิสลามคือนบีมูฮัมหมัดนะคะนบีมูฮัมหมัดเนี่ยเป็นผู้แทนของพระอัลเลาะห์หรือพระเจ้าของศาสนาอิสลาม โดยนบีมูฮัมหมัดเนี่ยเป็นชาวอาหรับ นบีมูฮัมหมัดเป็นชาวอาหรับนะคะ เกิดในปีพุทธศักราช 1114 เกิดในปีพุทธศักราช 1114 นะคะ ณ นครเมกกะ ณ นครมักกะนะคะ ประเทศซาอุอาระเบีย ในประเทศซาอุอาระเบียนะคะ มูฮัมหมัดเนี่ยเป็นผู้นำฝ่ายทางด้านความสงบเนาะ วันหนึ่งขณะที่ท่านกำลังไปแสวงหาความสงบเนี่ยในถ้ำนะคะ บนภูเขานูตเนี่ยนะคะ มีเทวดาองค์หนึ่งชื่อกาเบียนนะคะ เป็นทูตสวรรค์ของพระเจ้านะคะ ได้มาปรากฏตัว ให้นบีมูฮัมหมัดเห็นนะคะ ซึ่งที่จะนำสารเรื่องราวเกี่ยวกับของพระอัลเลาะห์เนี่ยให้กับทุกคนได้รับรู้นะคะว่านบีมูฮัมหมัดหรือพระอัลเลาะห์เนี่ยเป็นผู้สั่งสอนกล่าวคำสอนจนไปทั่วแผ่นดินเลยนะคะ จึงทำให้เกิดศาสนาอิสลามขึ้นมานะคะ โดยอาศัยนบีมูฮัมหมัดเป็นตัวกลางในการสื่อสารระหว่างพระอัลเลาะห์และก็กับ พี่น้องชาวมุสลิมนั่นเอง โดยมีหนังสือเล่มหนึ่งที่เรียกว่าพระคัมภีร์นะคะ ก็คือพระคัมภีร์อัลกุรอานนะคะ ซึ่งเป็นพระคัมภีร์ที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะคะ ซึ่งไม่สามารถที่จะ มีสิ่งใดที่จะมาเทียบเท่ากับ คัมภีร์เล่มนี้ได้แล้วนะคะ นอกจาก คัมภีร์อัลกุรอานนี้ซึ่งเป็นคัมภีร์ที่สูงสุดแล้ว ส่วนการแต่งกายของชาวมุสลิม หรือว่าพี่น้องชาวอิสลามของเรานะคะ ผู้หญิงเนี่ยก็จะคลุมผ้านะคะ หรือเขาเรียกว่าอิญาบนั่นเองนะคะ ผู้หญิงก็จะคลุมผ้านะคะ ส่วนผู้ชายเนี่ยก็จะใส่ชุดเนี่ยค่ะ จะใส่ผ้าถุงผ้าสโลงนี่นะคะอย่างในรูปนี้นะคะ จะใส่ผ้าสโลงแล้วก็มีหมวก คลุมอยู่นะคะเขาเรียกว่าหมวก ซอกะนะคะ เรียกว่าหมวกซอกะนะคะนี่แหละค่ะ คือการแต่งกายของพี่น้องชาวมุสลิม เขาก็จะทำการละหมาด 5 เวลา เดี๋ยวคุณยาจะมาชี้แจงอีกทีนึงในคาบต่อไปนะคะ ว่าการละหมาดคืออะไร ละหมาด 5 เวลานี้มีอะไรบ้าง ประเพณีของศาสนาอิสลามเนี่ยมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาเจอกันในคาบหน้านะคะ มาค่ะ เรามาเรื่องราวของเกี่ยวกับศาสนาคริสต์กันบ้างค่ะ เกี่ยวกับประวัติของศาสดาศาสนาคริสต์นะคะ ศาสนาคริสต์เนี่ยก็คือจะมีพระเยซูเจ้านะคะเป็นศาสดานะคะ ในการดูแล โดยใช้หลักธรรมคือการรักรับใช้ห้าภัยคือรักตนเองเหมือนรักผู้อื่น ด้วยการอาศัยความรักเข้ามาช่วยนะคะ ศาสนาคริสต์ของ ของทางโรงเรียนเนี่ยโรงเรียนของเรานะคะเป็นโรงเรียนคริสต์นะคะโดยศาสดาของศาสนาก็คือพระเยซูเจ้านะคะซึ่งเป็นชาวยิวนะคะเกิดในปีพุทธศักราช 543 นะคะพุทธศักราช 543 หรือในคริสตศักราชที่ 1 ณ เมืองเยรูซาเล็มปัจจุบันก็คือประเทศอิสราเอลนี่เองนะคะโดยพระเยซูเจ้าเนี่ยเติบโตขึ้นมาด้วยความสนใจทางด้านศาสนาเมื่อพระองค์ท่านอายุครบ 30 ปีนะคะท่านได้เข้ารับพิธีรับศีลล้างบาปนะคะที่ณแม่น้ำจอร์แดนนะคะแล้วก็ทำการเผยแพร่ศาสนาเป็นระยะเวลา 3 ปีนะคะเป็นระยะเวลา 3 ปีมีผู้เลื่อมใสศรัทธานะคะนับถือพระองค์เป็นจำนวนมากทำให้กลุ่มศาสนาเดิมเนี่ยคิดจำกัดพระเยซูเจ้านะคะคิดจำกัดพระเยซูเจ้านะคะกล่าวหาว่าพระองค์เป็นกบฏ กล่าวหาว่าพระเยซูเจ้าเป็นกบฏทำให้พระองค์ต้องถูกตรึงบนไม้กางเขนเสียชีวิตนะคะในตอนที่พระองค์ท่านอายุ 33 ปีนะคะ นี่แหละค่ะเป็นประวัติความเป็นมาคร่าวๆนะคะของ3ศาสนาเดี๋ยวเรามาตอบคำถามกันดูบ้างนะคะว่าลูกๆจะพอกันเข้าใจกันบ้างหรือเปล่าเกี่ยวกับเรื่องราวที่ครูยาเล่าให้ฟังนะคะแต่ว่าข้ามหน้าครูยาสัญญาว่าจะหยิบมาเป็น ศาสนาทีละศาสนาเลยนะคะเพื่อให้ลูกๆเนี่ยได้มองเห็นกันมากยิ่งขึ้นวันนี้เรามาดูภาพรวมกันนะคะเราพร้อมแล้วมาทำแบบฝึกหัดกันค่ะ ข้อแรกนะคะข้อใดคือศาสนาของ ขออภัยค่ะข้อใดคือศาสดาของพระพุทธศาสนาข้อใดคือศาสดาของพระพุทธศาสนา 1. พระพุทธเจ้า 2. พระเยซู 3. พระอัลเลาะห์ตอกติ๊กตอกติ๊กตอกตอบกันได้ไหมเอ่ยเยี่ยมมากค่ะเป็นพระพุทธเจ้านะคะเป็นศาสดาของศาสนาพุทธนะคะส่วนพระเยซูเจ้าเนี่ยเป็นศาสดาของศาสนาคริสต์ พระอัลเลาะห์เนี่ยเป็นศาสดาของศาสนาอิสลามจ้า ต่อไปค่ะข้อที่2มาแล้วมีทั้งหมด10ข้อเหมือนเดิม พระโอรสของเจ้าชายสิทธัตถะมีพระนามว่าอะไรครูยาย้ำแล้วนะ พระโอรสของเจ้าชายสิทธัตถะหรือว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยมีพระนามว่าอะไร 1. พระสารีบุตร 2. สุทธโธทนะ 3. พระราหูใครเอ่ยเก่งมากค่ะข้อที่3นั่นเองข้อแรกนะคะเป็น อัครสาวกนะคะเบื้องขวาของพระพุทธเจ้าข้อที่2เนี่ยเป็นบิดาของพระพุทธเจ้านะคะสุโธทนะเนาะข้อที่3พระราหูเนี่ยเป็นพระโอรสของพระพุทธเจ้านั่นเองต่อไปค่ะข้อ3พระพุทธเจ้าเสด็จออกผนวชเพราะอะไร พระพุทธเจ้าเสด็จออกผนวกเพราะอะไร ข้อ 1 บอกมาเลยว่าต้องการไปใช้ชีวิตในป่าเดินเข้าป่าไปเลย ข้อที่ 2 ได้รับความสุขเพียงพอแล้ว คืออยู่ในวังมีความสุขแล้วไม่ต้องการอะไรแล้วก็เลยออกบวชเลย ข้อที่ 3 ต้องการหนทางดับทุกข์โอ้ยคนเราเกิดมาทำไมต้องเกิดแก่เจ็บตายนะ ก็เลยหาหนทางดับทุกข์ตอบข้อไหนเอ่ยเด็กๆ เยี่ยมมากค่ะ ข้อที่ 3 ก็คือเจ้าชายสิทธัตถะทรงทอดพระเนตรเห็นเนาะ เทวทูตทั้ง 4 จึงได้เสด็จออกผนวกเพื่อหนทางดับทุกข์เดี๋ยวครูยาขอเพิ่มเติมเนาะเทวทูตทั้ง 4 เนี่ยมานะคะแฝงอยู่ในรูปของคนเกิดคนแก่คนเจ็บแล้วก็คนตาย เพื่อที่จะให้พระองค์ท่านได้เห็นเนาะแล้วก็เกิด การหาหนทางที่จะดับทุกข์ให้ได้ เดี๋ยวเรามาลงลึกในข้ามหน้าค่ะไม่ต้องกังวลนะ ต่อไปข้อที่ 4 พระพุทธเจ้าตรัสรู้ได้โดยวิธีใด ได้โดยวิธีใดข้อ 1 บำเพ็ญทุกกิริยา ข้อ 2 บำเพ็ญเพียรทางจิต ข้อ 3 ศึกษาในสำนักดาบสข้อไหนเอ่ยตอกติ๊กตอกติ๊กตอกจากทรมานร่างกายเปลี่ยนมาเป็นอะไรนะอุ้ยเก่งมากเลยค่ะ ข้อที่ 2 ทรงศึกษาในสำนัก ถ้าทรงศึกษาในสำนักก็คือการบำเพ็ญกิริยาเนาะแต่พระองค์ท่านเนี่ยได้ทรงบำเพ็ญทางจิตจากที่ทรมานร่างกายของตนเองแล้วก็เปลี่ยนมาการบำเพ็ญทางจิตแทนทำให้พระองค์ท่านได้ตรัสรู้นั่นเองค่ะ ต่อมาจ้า ข้อที่ 5 ธรรมที่พระพุทธเจ้าแสดงเป็นครั้งแรกคืออะไร ธรรมที่พระพุทธเจ้าแสดงเป็นครั้งแรกคืออะไร อีกครั้งหนึ่งนะคะธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงเป็นครั้งแรกคือธรรมอะไร ข้อ 1 ปัจฉิมโอวาท ข้อ 2 โอวาทปฏิโมกข์ ข้อ 3 ธรรมจักกัปปะวัตตน สูตรนะคะ ธรรมปัจจกวัตขออภัยค่ะ ธรรมจักกัปปะวัตตนสูตรค่ะ ข้อไหนเอ่ย ตอกติ๊กตอกติ๊กตอกหากครูยาพูดผิดต้องขออภัยด้วยนะคะลิ้นครูยาพันกันหมดแล้ว ใช่แล้วค่ะ ถูกต้องค่ะ ข้อที่ 3 นั่นเองคือธรรมจักกัปปะวัตตนสูตรนั่นเอง เป็นธรรมที่พระพุทธเจ้าแสดงเป็นครั้งแรกเนาะแก่ปัญจวัคคีย์นั่นเอง ต่อไปจ้า ข้อที่ 6 ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับพุทธประวัติ ข้อที่ 1 ตรัสรู้ใต้ต้นสาระอันนี้ก็ใช่เนาะใต้ต้นสาระแต่เมืองอะไรล่ะ ข้อที่ 2 ประสูติณรุมพินีวันโอ้ ข้อที่ 3 ปริพานที่พุทธคยาข้อไหนเอ่ยใครรู้บ้างคะ เก่งมากค่ะ ข้อที่2เนาะประสูติณลุมพินีวันนะคะ โดยพระนางสิริมหามายานะคะ ประสูติพระโอรสขณะที่กำลังจะกลับเมืองนั่นเอง แล้วก็ตั้งสวนนี้ว่าลุมพินีวัน แล้วก็หลังจากที่พระองค์ท่านได้ประสูติได้แค่7วัน แม่ของพระพุทธเจ้าเนี่ยก็ได้เสียชีวิตลงนั่นเอง ต่อไปค่ะ ข้อที่7กาเบียนโอ้ยเทวดากาเบียน นำโองการของใครมาประทานให้แก่นบีมูฮัมหมัด กาเบียนนำโองการของใครมาประทานให้แก่นบีมูฮัมหมัด ข้อ1พระอัลเลาะห์ข้อ2พระเยซู ข้อ3พระพุทธเจ้าโอ้ใครนะที่นำเรื่องราวคำสั่งสอน กาเบียนนำเรื่องราวคำสั่งสอนของใครมาให้นบีมูฮัมหมัด เก่งมากค่ะ ข้อที่1พระอัลเลาะห์นะคะก็คือ พระเจ้าของศาสนาอิสลามเองโดยใช้เทวทูตนะคะ กาเบียนเนี่ยมาเป็นตัวในการสื่อสารระหว่างพระอัลเลาะห์ กับนบีมูฮัมหมัดในการเทศนาสั่งสอนพี่น้องชาวมุสลิมหรือว่าศาสนาอิสลามนั่นเอง ต่อไปข้อที่8ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับนบีมูฮัมหมัด ข้อ1เป็นชาวยิว ข้อ2เป็นชาวอาหรับ ข้อ3นู่นเป็นชาวยุโรปเลย ตอบข้อไหนคะ เก่งมากค่ะ ข้อ2ชาวอาหรับนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่9ข้อใดเป็นสาเหตุที่ทำให้พระเยซูเจ้าถูกตรึงบนไม้กางเขน ข้อใดเป็นสาเหตุที่ทำให้พระเยซูเจ้าถูกตรึงบนไม้กางเขน ข้อ1ถูกกล่าวหาว่าเป็นกบฏ ข้อ2เพื่อต้องการแสดงความบริสุทธิ์ใจ ข้อ3เพื่อต้องการไถ่บาปแทนเพื่อนมนุษย์ ตอบข้อไหนคะ ที่ครูยาบอกมีคนมาอิจฉาอย่างงู้นอย่างนี้ จนบอกว่าพระองค์ท่านเป็นจุดๆๆเก่งมากค่ะ เป็นกบฏนั่นเองค่ะว่าพระองค์ท่านเป็นกบฏเนาะเพื่อที่จะกำจัดพระองค์ออกไปให้พ้นทาง ต่อไปข้อสุดท้ายข้อที่10การศึกษาประวัติศาสนา ศาสดาต่างๆมีประโยชน์อย่างไร 1. ทำให้ทราบว่าศาสดาของศาสนาใดเก่งที่สุด 2. ทำให้ทราบเรื่องราวในอดีตชาติ 3. ทำให้เข้าใจความเป็นมาของศาสนาต่างๆ ข้อไหนเอ่ย เยี่ยมมากทีเดียวค่ะ ข้อที่3เนาะทุกศาสนาล้วนแล้วสอนให้เป็นคนดีทั้งนั้นนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้ว เดี๋ยวเรามาเจอกับครูยาใหม่ในคาบหน้านะคะครูยาสัญญาแล้วว่าจะนำเรื่องราวแต่ละศาสนามาฝากละเอียดเลย จะเริ่มศาสนาพุทธศาสนาอิสลาม แล้วก็ศาสนาคริสต์ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วครูยาขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ